การค้าบนชานชาลาเมืองทุ่งสง ชุมทางทุ่งสง เมืองชุมทางการค้าที่เป็นจุดเชื่อมต่อการคมนาคมฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน มีความเจริญรุ่งเรืองด้านการค้าการคมนาคมทั้งทางบกทางน้ำ เป็นแหล่งการค้าสินค้าเกษตร สินค้าอุตสาหกรรม และการบริการที่มีความเป็นมาอย่างยาวนาน ความเจริญด้านการค้าการคมนาคมปรากฏข้อมูลจากผู้เฒ่าผู้แก่ถ่ายทอดความทรงจำสู่ลูกหลาน คุณตาจำรัส จันทมุนีเล่าว่า พื้นที่อำเภอทุ่งสงในอดีตเคยเป็นที่นาที่อุดมสมบูรณ์ แวดล้อมด้วยภูเขาและลำคลองหลายสาย ทำให้เป็นพื้นที่ปลูกข้าวขนาดใหญ่ และด้วยความอุดมสมบูรณ์ สภาพแวดล้อมที่เป็นป่าทำให้ชาวทุ่งสงในอดีตที่อาศัยอยู่รอบๆพื้นที่ตลาดทุ่งสงเดินเท้าเข้ามาขายในเมือง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เส้นทางรถไฟขยายมาถึงเมืองทุ่งสง ช่วยเพิ่มความสะดวกในการคมนาคมระหว่างเมืองสู่เมืองมากยิ่งขึ้น สินค้าประเภทอาหารทะเลจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีและอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช เริ่มมีการขนส่งเข้าสู่เมืองทุ่งสง ทำให้เกิดการซื้อขายอาหารทะเลขึ้น ผลพวงจากการคมนาคมขนส่งทางรางที่เจริญขึ้น ทำให้ทุ่งสงเป็นแหล่งการซื้อขายปลาทูแหล่งใหญ่ นอกจากนั้นเสน่ห์ทางด้านการค้าในอดีตของเมืองทุ่งสงที่ยังมีปรากฏให้เห็นจนถึงปัจจุบันนี้